เมื่อรักเดินมาถึงทางตัน เปิด 9 คนบันเทิง เลิกแฟนต้นปี 65 เรียกได้ว่าเปิดมาต้นปีก็มีหลายคู่เลยครับ ที่ต้องเลิกลากันไป เพราะในเมื่อรักมันไปต่อไม่ได้ ก็ต้องแยกทางกันในที่สุด แต่จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้น ตามไปให้กำลังใจทุกคู่พร้อมๆกันครับ อันดับที่ 9 แพทณปภา ที่มาเร็วเค็มเร็วจริงๆครับสำหรับคู่ของแพทณปภาและตำรวจหนุ่มรูปหล่อนายณภัทรหลังเปิดตัวคบกันช่วงปลายปีที่แล้ว แต่เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ประกาศเลิกกันในที่สุด อันดับที่ 8 เติ้ลธนพล หลังจากที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หนุ่มเติ้ลธนพล ก็ได้ถูกแฟนสาวนิวนิวเอลเด้งเบรกความสัมพันธ์ไว้ก่อน พร้อมกับบอกให้ฝ่ายชายไปดูแลตัวเองให้ดี ส่วนตัวเองนั้นมีคนเข้ามาจีบแล้ว อันดับที่ 7 พันวรการทำเอาแฟนๆตกใจกันทั่วหน้าเลยทีเดียว เมื่อพันวรการได้ออกมายอมรับครับว่าได้แยกทางกับสามีนักธุรกิจปักอรรถกร หลังจากอยู่ด้วยกันแล้วไม่ลงตัว มีแต่ปัญหางานนี้สาวพันธุ์จึงขอบาย อันดับที่ 6 ฟังนารีกุล ด้านนักแสดงดีกีคุณหมอ ฟังนารีกุล ก็ได้ออกมาประกาศให้โลกได้รับรู้ครับว่า ตนเองนั้นได้จบความสัมพันธ์กับอดีตแฟนหนุ่มหมอเมลเรียบร้อยแล้ว หลังคบหากันมานานกว่า 7 ปี พร้อมย้ำครับว่ายังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน อันดับที่ 5 ชิงชิงคลิษฐาออกมาประกาศความรักถึงทางตันอีกรายสำหรับนางเอกสาวชิงชิงคลิษฐาที่ขอลดสถานะกับนักแสดงรุ่นพี่นัทอติรุธโดยให้เหตุผลยอมรับครับว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ จึงตัดสินใจลดสถานะนั่นเอง อันดับที่ 4 ออยธนา ยอมรับได้แล้วครับสำหรับนักแสดงหนุ่มออยธนา หลังได้ออกมาเปิดใจด้วยความเศร้า ถึงเรื่องแยกทางกับภรรยาเธอรวลี พร้อมกับบอกอีกว่าสถานะตอนนี้โสด มีหน้าที่ดูแลลูกเท่านั้น อันดับที่ 3 มัดหมี่พิมพ์ดาว เห็นอวดช็อตความหวานกันอยู่เรื่อยๆ แต่ก็เป็นอีกคู่นะครับที่รักไปไม่รอดเช่นกันสำหรับดาราสาวมัดหมี่พิมพ์ดาว กับอดีตสามีสัวสุภชัย ที่ขอลดความสัมพันธ์เหลือแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นครับ อันดับที่ 2 มินนี่พันธิราทำเอาเหล่าแฟนคลับใจหายอยู่ไม่น้อยครับสำหรับคู่รักนักแสดงวัยรุ่น มินนี่พันธิราและนินิวสุภเลิกจากที่เห็นก่อนหน้านี้ยังสวีทกันอยู่บ่อยๆ แต่จู่ๆทั้งคู่ก็ยุติความสัมพันธ์ เล่นเอาแฟนๆที่เชียร์คู่นี้เยอะมาก ต้องผิดหวังไปตามๆกัน อันดับที่ 1 เก้าสุภัสราเรียกได้ว่าคลุมเครืออยู่นานครับสำหรับความสัมพันธ์ของเก้าสุภัสราและแฟนหนุ่มเชาชวลิตที่พักหลังไม่เห็นทั้งคู่โพสต์รูปคู่ เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่ล่าสุดดูเหมือนความสงสัยจะคลี่คลายลงไปแล้ว เมื่อสาวเก้าได้รีโพสต์ IG Story ของเพื่อนที่แซวว่าเธอโสดเป็นการยืนยันครับว่าตอนนี้สาวเก้าโสดแล้ว